เทเลยเหรอ เก็บไว้ในนั้นไหมโอ้ดูครับเต็มเลยเพื่อนๆ
เฮ้ยมันมันเริ่มจะใหญ่ขึ้นดู
อุ้ยมันจะใหญ่อะไรไวจัง
นั่นไง
โอ้มันเป็นเกลียวเต็มเลยเพื่อนๆอู้นี่ไงต้นที่พี่ปลื้มชอบที่สุด จำได้ไหมวันนั้นลังต้นนิดเดียวอยู่เลย
อันนี้ใหญ่โม
ดูตะบองเพชรดิ <laughs> โอ้อะไรเต็มโต๊ะเลยอะพี่ปลื้ม
อาวุธ
โอ้วันนี้เล่นอาวุธโหดจัง
ฮ่า
โอ้โหอาวุธเต็มโต๊ะเลย โอ้มีแต่ปืน
บุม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 
นี่ก็ปืน Nerf บอเนี่ย
บุม เนิร์ฟ
โอ้ปืน Nerf ทั้งนั้นเลยมีดาบด้วยทำไมชอบเล่นโหดๆจังสมัยนี้
เอบอกอีกนี่นะ
ฮะอ๋อ pop it เอออันนี้ค่อย ชื่นใจหน่อยไม่ใช่เป็นอาวุธเป็นคลังแสงเลยนี่นา อยาอยาอยา อยาโอ้ no no <laughs> เล่นต้องระมัดระวังนะครับเพื่อนๆเป็นของ ทำกันเจ็บได้นะใช่ไหมพี่ปื้ม
เพื่อนดูนะ
อะไรครับ โอ้ยดาบแทงตัวเอง <laughs> พอแล้วพอแล้ววันนี้พ่อมีของเล่นแบบสบายๆมาให้เล่น
ว้าว
วันนี้เราไม่เล่นของเล่นรุนแรงกันดีกว่าพี่ปื้ม
โอเคได้มันเป็นของเล่นอะไรพ่อ
อ๋อนี่เลย เขาเรียกว่า
เฮ้ยปุ้มปิดตาได้ไหม
ลืมตาได้ครับ
ว้าวเอ็กตา
อ่าต้นแคคตัสเล็กนะครับก็คือแบบพวกต้น อ่าตะบองเพชร ที่สำคัญเนี่ยมันเหมือนต้นไม้จริงเลยนะพี่ปื้ม ถึงมันจะเป็นของเล่นก็เถอะเราสามารถรดน้ำใส่กระถางเนี่ยแล้วเขาก็จะโตใหญ่ขึ้นมาจริงๆได้เลยนะ
ว้า ว้าว
อ่าลองกันไหม โอ้มีหลายกระถางเลยนะ
ได้ ใช่
ไหนดูมีต้นอะไรบ้าง
แต่ไม่เป็นเท
เทเลยเหรอ เก็บไว้ในนั้นไหมโอ้ดูครับเต็มเลยเพื่อนๆมีหลากหลายสีเลยว้าว
มีต้นอะไรบ้าง
โอ้มีมีหลากหลายสีเลยนะเพื่อนๆว้าว
นี่ไง มีมี มีมีต้นกระบองเพชรตรงมีต้นกระบองเพชรไม่ตรงด้วย
ไหน กระบองเพชรแฉกเหรอ อ้าวพอเห็นดูแปลกดีเลยเอามาให้พี่ปื้มเล่นครับ น่าจะสนุกอยู่นะ
อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
เราจะลุ้นกันไม่รู้ว่า
เนี่ย
เป็นพันธุ์ของประเภทแคคตัสอะไรของเขาหรือเปล่าไม่รู้ว่าวิธีเล่นก็คือเราต้องเอาน้ำใส่กระถางต้นไม้นะครับพี่ปื้ม
ฮะ
โอ้เอากระถางใส่น้ำเลยเหรอ <laughs> โอเคโอเคแล้วเราก็เอาไปใส่ในนี้นะพี่ปื้ม
ถามใส่น้ำอ่ะ เห็นแล้ว
พี่ปื้มคิดว่าต้นมันจะใหญ่แค่ไหนครับหลังจากที่แช่น้ำไปแล้ว
ไม่รู้อะครับ
โอ้โหมันจะใหญ่เหมือนต้นไม้จริงหรือเปล่านะเราต้องคอยลุ้นดูต้องใช้เวลานะคลิปนี้ใช่ปะ
ใช่
เขาต้องใช้เวลาหน่อยนะโอ้โหพี่ปื้มคนอย่างนี้เลยเหรอ
แบบนี้เลย
โอ้ยเขาแค่ใส่น้ำเขาไม่ต้องคน
ครับ
ครับ
พอพอมันโดนน้ำแล้วอ่ะมันเป็นเจลเลยอ่ะลองจับดูสิ
เอาไหน
เนี่ยลองจับดู
เพื่อนๆจับไม่ได้เดี๋ยวพ่อจับให้ได้โอ้ยมันเหมือนเจลติดมือเลยอะเพื่อนๆ
เนี่ยเนี่ย เห็นไหม
ผมโดนน้ำแป๊บเดียวเองอะ
ใช่
อ่าช่วยกันพอแล้วน้ำเข้าหมดแล้ว อ้าวแล้วก็มาใส่แบบนี้นะ ช่วยกันช่วยกัน ทั้งหมดกี่ต้นเนี่ย น่าจะสามสิบกว่าต้นเลยนะเนี่ย ว้าว
น่าสด
หลังจากเราแช่น้ำเสร็จเราจะมาสังเกตความเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะต้องใช้เวลาเป็นวันนะเพื่อนๆใช่
วันเหรอ เฮ้ยมันมันเริ่มจะใหญ่ขึ้นดู
อุ้ยมันจะใหญ่อะไรไวจัง
นั่นไง
โอ้มันเป็นเจลเต็มเลยเพื่อนๆ น่าจะสวยอยู่นะ เดี๋ยวปื้มมาดูสังเกตความเปลี่ยนแปลงดิ
ให้ดูว้าว
ว้าวเป็นเจลเต็มไปหมดเลยเพื่อนๆมันน่าจะใหญ่พอประมาณเลยแหละเนาะอ่าพี่ปื้มเขาจะทิ้งไว้สามวันนะครับแล้วมาดูกันครับว่าจะใหญ่แค่ไหนครับ
สวยมาก มันน่าจะใหญ่ขึ้น ปาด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 
ไปครับเจอกันเจอกันอีกสามวันครั
โอเคครับ
บ โอเคครับเพื่อนๆนี่เป็นอีกวันหนึ่งแล้วที่เราแช่ต้นไม้แคคตัสเราไว้ใช่ไหมพี่ปื้ม
จะไม่เช้าวัน
น่าจะสามสี่วันเลยนะเพื่อนๆไม่ได้ถ่ายเลยอะ
เพื่อนเพื่อนดีพูดไม่ให้ไม่ให้เพื่อนหนู
โชว์เพื่อนๆหน่อยเร็วว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วแคคตัสเรา มันใหญ่มากเลยนะเพื่อนๆไหน
นี่
อู้นี่ไงต้นที่พี่ปื้มชอบที่สุด ดูความใหญ่ของเขาเพื่อนๆ จำได้ไหมวันนั้นยังต้นนิดเดียวอยู่เลย
อันนี้ใหญ่มาก
ดูตะบองเพชรดิ <laughs> ว้าวใหญ่มากดูที่
ทำไม ดูอันนี้ส
จากวันนั้นเพื่อนๆจำได้ไหมโอ้ดูดอกนั้นดิสวยอ่ะ
ิ
แต่สีความเข้มเขาจะเข้มน้อยลงนะ แต่ใหญ่กว่าเดิมเยอะเลยอ่ะเพื่อนๆ
เอาไปแช
โอ้เต็ม่เลยโอ้มีหลายดอกนี่นะ โอ้
ฮะฮะ
ต้นนี้เล็กต้นนี้ใหญ่กว่าต้นนี้เยอะเลยอ่ะ
โอ้โห
โอ้สามแฉกได้เท่านี้เองเหรอพี่ปื้ม
ใช่
ไหนมีต้นไหนสวยๆอีก เอาออกมาให้หมดเลยเป็นเจลอยู่ไหมพี่ปื้ม
เย้อยู่ลองจับดูสิ
ยังเป็นเจลเจลอยู่นะเพื่อนๆอุ้ยเจลหายไปหน่อยๆแล้วอะเหลือไม่เยอะหรอก
เพื่อนๆครับ
ครับ
ต้นนี้มันไม่ใหญ่อ่ะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ย
เออต้นนี้ทำไมเล็กจังเลยอ่ะหรือว่ามันใหญ่ได้แค่นี้อ่ะ
ไม่ใหญ่น่าจะใหญ่นะ
แต่ดูต้นนี้ดิ
ใหญ่นะ
อู้ มันอันเดียวกันป่ะมันคนละดอกกันหรือเปล่า
ก็ได้เรากัน
มันน่าจะคนละดอกกันนะพี่ปื้ม เอาไหนมีไหนมีอันไหนอีกนี่นี่นี่ยังไม่ให้เพื่อนๆดูเลยแบบนี้ นี่ว้าว ดูดิ สวยสีเหลืองอ่ะ ดอกสีเหลืองแบบนี้พี่ปื้มอยู่ไหน
แต่ไม่ปุ้มหาให้
อ่ะ พี่ปื้มหาให้ดูหน่อย แคคตัสเราใหญ่สุดๆแล้ว
ดูนี่
โอ้ทำไมไม่เหลืองแล้ววะมันกลายเป็นสีครีมครีมเลย ไหนมีเอาออกมาให้หมดเลย แต่พ่อเห็นต้นตะบองเพชรที่สวยที่สุดคือต้นเนี้ยและใหญ่ที่สุดด้วย เนี่ย
อันนั้นน่ะสีสีน้ำตาลตาลน่ะชิ้น
สีน้ำตาลใหญ่ไม่เท่านะดูดูเทียบกันเลยมีใหญ่กว่านี้อีกไหม
นี่
เอามาดูหน่อยมาดูหน่อย
อันนี้
อันไหนคิดว่าใหญ่ที่สุดเอามาแข่งกันเลย
อันนี้ใหญ่มาก
อืมสามแฉกก็ใหญ่นะ
นี่ตัวนี้ก็ใหญ่
อุ้ยตัวนี้เล็กกว่าเทียบจากสายตาแล้วนี้เล็กกว่าแน่นอน
นี่
ปากตกรอบ
นี่
นี่ก็เล็กกว่าแน่นอนดูความสูงนะ
ไง อ้าว
นี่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 ต้นนี้ต้นนี้น่าจะแข่งได้ เท่ากันปะ โหเกือบเท่ากันเลยอะ นี่นี่นี่
อันนี้
นี่ใหญ่ที่สุดเจอแล้วสีฟ้าใหญ่ที่สุดอีสีเขียวใหญ่ที่สุด
เอ้า
นี่ต้นที่พี่ปื้มชอบเอาไปเลย
ขอบคุณครับ
พ่อรู้ไหมพ่อชอบต้นไหนที่สุด นี่เลย มันใหญ่มาก
ไม่ให้
อ้าวทำไมล่ะ
ไม่เลย
อันนี้ก็คือทั้งหมดเลยเนาะ ที่เราแช่น้ำกัน
เอาที่พ่อชอบ
โอเคครับขอบคุณครับ
อู้
ก็ หลังจากเราแช่น้ำแคคตัสก็ไปก็เป็นประมาณนี้เนาะพี่ปื้มเนาะ
ใช่
หูดูดอกนี้ดิ ใหญ่ที่สุดเลยโอเควันนี้ก็คลิป แคคตัสเนาะแช่ไว้นานหลายวันครับ เพื่อนๆถ้าเราเก็บไว้โดยไม่แช่น้ำมันก็จะกลับสู่สภาพเดิมใช่ป่ะพี่ปื้ม
ใช่
อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้
บายบายสวัสดีครับไปทิ้งดีกว่า
บ๊ายบายสวัสดีครับ